เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยเลยแล้วกันนะครับผม อยู่ผม Teelek ในเกม LINE Rangers กันเช่นเคยนะครับตอนนี้มันเวลา สามทุ่ม 43นะครับมีเวลาไต่ลีกทั้งหมด17นาทีนะถือว่า จะขึ้นมา2ได้หรือเปล่านั่นเองนะครับ เวลาค่อนข้างจะบีบกระชั้นนิดนึงนะครับแต่ยังพอไหวอยู่นะถ้าเกิด ไม่มีเหตุการณ์อะไรแบบ เกินมากเกินไปนะครับวันนี้โอเคเดี๋ยวเรามาไต่ลีกโดยใช้แจ็คเดอะริปเปอร์นะครับมาทีมนี้ธาตุไม้3ตัวนะครับมีตัวบินนะครับเดี๋ยวเราทำการ เปลี่ยนโอลิเวอร์เป็นตัวกันบินดีกว่านะครับมันจะได้ แบบ safe นะ จริงๆก็สามารถเล่นปกติได้แหละแต่มันจะเสี่ยงไปหน่อยนะครับ คือนะจบป้อมก่อนที่ตัวบินจะตีแตกอะไรเงี้ยแต่ว่ามันปิดลีกครับกลัวมันจะพลาดอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันจะแพ้โง่ๆนะ มาก็ตอนนี้ผมใส่เกียร์ให้แจ็คเป็นเกียร์ที่แบบ ไม่ได้ปล่อยตัว1วิแล้วนะครับก็ประมาณ2วินะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแบบใช้ไอ้นี่มันจะ บางเกินนะครับผมเลยเปลี่ยน option ลดระยะเวลาสร้าง Ranger เป็นพลังชีวิตให้มันยืนได้นะครับ เขาพัดเอ้ยเขาอันนี้มาตะเราก็ต้องพัดนะครับเป็นการ แก้ทางนิดนึง มาอนุบิสเขาวิ่งมาเทิร์นโดนตัวหนึ่ง ก็แจ็คเดอะริปเปอร์นี่ผมทำคลิปไปแล้วนะครับเป็นคลิปแบบ ปั้นตัวนี้นะ ผมแบบรู้สึกชอบมากเลยนะครับมันช่วยจัดการแบบพวกตัวธาตุไม้ให้ผมได้เยอะมากอะคือผมมีปมกับพวกตัวธาตุไฟเก่งๆนะครับเพราะว่าผมมีแค่บากิตัวเดียวที่แบบเป็นธาตุไฟที่พอจะใช้ได้นะครับตัวอื่นอย่างแบบ อะไรอะฮิมาวาริหรือว่าอะไรอะนัตสึชิระอะไรมันเล่นจริงไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ได้ ไอ้แจ็คริปเปอร์มาผมว่ามันพอจะแทนที่ไอ้นี่ได้นะครับ รีไวอะถ้าเกิดเราไม่เล่นทาง combo มันก็คล้ายๆกันนะ แล้วแบบ แจ็คริปเปอร์อาจจะดีกว่าด้วยนะถ้าเกิดแบบ ไม่ได้เล่นทาง combo ตัวหนืดอะไรอย่างงี้ เอาเป็นคนนี้แล้วกันนะครับธาตุไม้นี่เล่นกันโอ้4เลยไอ้3เฮ้ยเราโอเคไม่เป็นไรเราไม่ต้องปล่อยตัวกันบินก็ได้ ชิวๆ นี่นะ ตัวอื่นนี่ผมต้องรอแบบ cooldown มันวนกลับมาแบบตอนที่สลับทีมนะครับแต่ว่าแจ็คเดอะริปเปอร์นี่ กดตอน มาแล้วก็ ตอนกำลังจะกดปุ่มสลับทีมนะครับได้2ทีนะ ก็จะปล่อยตัวได้เยอะกว่าเพื่อนแบบเป็นเท่าตัว แล้วก็ อู้เอาอีกแล้วนะครับมาตะอย่างงี้พัดเลย item เขาก็จะเสียเปล่านะครับ คือสมมุติถ้าเรา ไม่ได้กด อะไรโอ้โหเดี๋ยวตาย ถ้าสมมุติเขามาตายแล้วเราไม่ได้กดอะไรเนี่ยเหมือน คือแบบบางทีเราอาจจะโดนสวนได้นะครับ มันบอทมันอาจจะฉลาดไงว่าแบบจังหวะนี้นะถ้าเกิดกดแล้วมันจะต้องมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ต้องทำลายจังหวะโอเคชนะอีกแล้ว เหมือนผมเคยตีคนนี้เลยไม่รู้ โอเคช่างกันนะครับ แจ็คผมใส่เกียร์อัปเกรดธาตุให้ด้วยนะ ก็เลยจะแบบ ธาตุไม้เดือนนี้ก็จะเหนื่อยหน่อยนะครับเวลาเจอผม แต่ผมก็จะชิลหน่อยอันนี้ธาตุไม้3ตัวเราจัดเลย เข้าไปเล่นตัวบินแล้วก็เอาโอลิเวอร์มาใส่สักทีหนึ่งนะครับ มาโอลิเวอร์ มองเห็นแน่ ผมเล่นในแท็บเล็ตแล้วนะครับขี้เกียจเปิดคอม ปล่อยตัวไปนะครับ เดือนหน้าเหมือนจะเป็นธาตุมืดมานะครับผมอยากได้นี่มากเลยนะครับแบบตัว damage ธาตุมืดอะ เพราะว่า อะไรอะเหมือนธาตุแสงสมัยนี้มันเยอะเกินไปแล้วนะครับ คือตัวเก่งมีแต่ธาตุแสงนะครับธาตุมืดมีแบบแค่ไม่กี่ตัวนะครับแบบนาฬิกาปู่กับ พิชเชอร์แล้วก็โคนี่สล็อตนะครับส่วนตัวอื่นก็เนี่ยตามที่เห็นนะครับทีมส่วนใหญ่เขาจะเล่นใช้แบบธาตุแสงกันแบบ เยอะ ถ้าเกิดมี damage มืดมาเสริมทีมมันก็จะช่วยให้ผมแบบ จัดการเขาได้ไวมากขึ้นนะครับ จะได้ไม่มีปัญหาโอ้โหตัวธาตุแสงหมกหมกอะไรเงี้ย คือมันชอบมีทาง combo ได้ไงพวกธาตุแสงแบบตัวหนืดอย่างเงี้ยเราก็จะโดนตัวหนืดเขาเล่นได้นะครับถ้าเราไม่จัดการเขาแบบให้เร็วอ่ะ แล้วก็มีแผนจะทำไอ้นี่ด้วย stage วิ่งนะครับเดือนหน้าเดี๋ยวต้อง ผมจะลงวิ่งเอง ซึ่งเดือนหน้าเนี่ยเป็น stage วิ่งธาตุไม้นะครับ ผมก็นี่เลยนะได้ นี่แจ็คมาเสริมกองทัพตัววิ่งธาตุไฟผมโอ้โหบอกเลย อย่างนี้มันแบบ เหมือนเป็นการแบบโปรยมาแล้วว่าผมจะได้เกียร์วิ่งแบบ easy easy นะครับผมไม่ได้ทำแต้มได้มากกว่าตอนที่ไม่มีแจ็คนะผมว่า โอเค อันดับเท่าไหร่ละ59นะครับตีอีกทีนึงจะขึ้นได้เลยไหมน่าจะได้นะครับมาตีอีกทีก็ขึ้นได้เลยเราก็ น่าจะต้องซื้อรูบี้เอ้ยซื้อขนนกเพิ่มอีกนิดนึงนะครับทีนี้เขาเล่นธาตุไม้2ตัวจะไหวไหม ไม่ลองก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวลองตีดูแล้วกันนะเขาเล่นในนี่ด้วยนะครับ อะไรอะชากะนะสักยมุนีใช่ไหม ตัวนี้ก็ถ้าเกิดทีมผมเล่นธาตุไม้ เหมือนชาวบ้านเขาก็ไม่น่ามีปัญหาเอ้ยน่าจะมีแบบเขาน่าจะแบบทำอะไรผมได้อยู่นะครับแต่ผมเล่นธาตุไม้4ตัวนะอาจจะ เละเหมือนเดิมมาแหละโอเค ผมถึงต้องการ damage มืดดูดิมันอะไรไม่รู้วุ่นวายนะครับ โอ้โห ไม่น่าเลยโอเคขอบคุณที่กดอมตะแล้วจะได้แก้ทางเขาได้ ปึ๊บ นี่ติดอมตะด้วยเป็นไงล่ะ ไม่ต้องไปปล่อยแจ็คเดอะริปเปอร์เยอะก็ได้นะครับโอ้โหเดี๋ยวก่อน อ่ะแช่ซะ เดี๋ยวพอจังหวะที่เราปล่อยออกมาจากน้ำแข็งแล้วเราก็จะสวนเขาได้มั้ง นิดนึงครับสวนได้นิดนึง damage แจ็คนี่ค่อนข้างจะแรงนะครับไม่มันคือไม่ได้มันไม่ได้แรงแค่กับธาตุไม้นะมันแรงกับทุกธาตุนะครับเพราะว่า damage แบบ ถ้ารวม damage หลักกับ damage พิษเนี่ย damage หลัก 2,800 damage พิษอีกอะไรอะ 2,500 นะครับรวมเป็น 5,300 คือ damage มัน 5,000 อ่ะ คิดดูแล้วคูณ damage แล้ว cooldown แค่7วินะครับบอกเลยว่าแรงมากแรงแบบขึ้นแบบอันดับต้นๆของเกมนี้แล้วมั้ง แต่ว่าโดนชากะเล่นนะครับตอนนี้โอ้โห ชีวิต เละ เอาจริงผมว่ามันมีตัวที่ ซุ่มอยู่นะครับเนี่ยไอเบาไก่ทองผมไม่ชอบที่สุดละ คือ ปกติตาที่แพ้มันจะต้องมีไก่ทองมาคอยเป็นอย่างนี้ตลอดนะครับผมตีมันไม่ถึงก็ไม่รู้ไม่มีตัวอะไรตีถึงมันเลยนะครับมันก็จะ แบบนี้แหละโอ้โหออกเลยเสียเวลาอีกกี่นาที โอเค11นาทีนะครับขึ้นได้แล้ว เราก็ ซื้อ 5B ก่อน ตีได้อีก3ทีครับ ชิวๆรูบีเนื้อ ถ้าเกิดเขาเล่นแบบพวกตัวแสงมืดเยอะๆเนี่ยผมจะชอบนะครับเพราะว่าแสงมืดมันสู้โคโลโบไม่ได้นะ ถ้าเขาไม่ได้เล่นเกียร์แล้วโหดมากคือสบายนะครับพวกแสงมืดมันไม่ได้แบบ คือมันไม่ควรมีติดทีมแบบมากเกินไปมันจะอ่อนแอได้นะครับเดี๋ยวเราโอลิเวอร์ออกกันเขาเล่นไอ้นี่ใช่ไหม กันไอ้หม้อบินนะครับฮอกกี้ ไหว เดือนหน้าก็ได้เวลาทำให้แจ็คมันกลับสู่สภาพปกติแล้วนะครับน่าจะใช้เป็นร่าง hyper ใส่เกียร์แบบตาม คนปกติแล้วนะครับ เดือนนี้มันมี buff ไอ้นี่ลดแรกลด cooldown อะไรอย่างนี้ก็ เล่นแบบใส่เกียร์แบบ อะไรอะเวอร์ได้แต่เดือนหน้าก็เปลี่ยนให้มันเป็นสามัญชนนะครับ โอ้นี่เลย อ๋อฮะอมตะละชอบอมตะจังเลยพวกนี้ บอก คนนี้เหมือนจะไหวชิวนะครับไม่ค่อยเห็นความ aggressive ของเขาเท่าไหร่ คือแบบความดุดันอะไรเงี้ย แรก็ชอบลงแจ็คริปเปอร์จริงๆจะกด อ๋อนี่โอ้โห damage แจ็คเป็นไงบ้างยืนยังไม่ไหวสินี่ดู นี่ เลยนะครับ ตายเกิดเลยเมื่อกี้เห็นไมกี้นะครับ เรียบร้อย easy อีกสัก ไม่รู้ดิอ่ะตีโอ้โห คนนี้นี่ใช่เป็นตัวจริงไหมเนี่ย อาป้านโอลิเวอร์แม็กน่าจะตัวจริงนะครับ อย่าไปตีเขาเชียวนะคือแบบว่าอ่ะแจกแต้มหน่อยก็ได้เอ้ย ขอ test ทีม เฮ้ยไม่เอาดีกว่า แจกแต้มไปแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยไปตีนอกรอบเอา ผมชิวๆแล้วผมเดี๋ยวไปซื้อขนใหม่ก็ได้คือถอยให้สู้ไปก็แพ้อยู่ดีนะครับคนนี้โหดเกินไป นายคณิตกับนายศิลปะ คือมันไม่ใช่อะไรนะครับเกียร์เขาแบบ บ้าพลังมากเลย ขึ้นมาสองกันทั้งคู่เลยแต่ว่าผม มีโอกาสตกมากกว่านะครับ เดี๋ยว อ่ะตีก่อนแล้วกัน ชิวๆผมไม่ค่อยเสียดายรูบี้นะครับผมแบบเดี๋ยวไปซื้อขนเพิ่มก็ได้นะ อันนี้มันธาตุไม้น้อยเกินนะครับเฮ้ยเดี๋ยวนะแสงมืดกี่ตัว 1 2 3 4 5 6จระเข้ก็นับนะครับ ลองตีดู แต่แจ็คนี่ไม่น่าจำเป็นต้องปล่อยขนาดนั้นเพราะว่าธาตุไม้ไม่แค่ตัวเดียวนะครับ เป็นโอลิเวอร์ แต่บางทีโอลิเวอร์มันก็โหดนะ คือ ถ้าใส่เกียร์หรือว่าปั้นแม็กแบบดีๆอะคือมันยืนโหดมากอะผมพยายามกดอะเคยเจอนะครับผมกดมันอัดป้อมขนาดนั้นอะมันก็ยังสะท้อนแบบ ตีกระเด็นถอยหลังออกมานะครับแล้วก็แบบแพ้เลยเอาแล้วเอาตัวกันบินไปทำไม โอเค โอเคเขาพัดแล้วนะครับ พัดแช่อย่างนี้แล้วก็เกือบแล้วเมื่อกี้ อ่ะเราก็สักหน่อยนะครับเอามาน้ำแข็งเลยเอามาตาล้อมาตาแล้วก็พัดนะครับ ทำลายจังหวะให้หมด โอ้ทำไมมัน ไม่โดนสตันกันแล้วโอ้โห สวยแล้ว โอเคต้องภาวนานะครับให้ ฝั่งเขาแบบ โดน damage ตายกันทั้งหมดนี่เห็นไหมโอลิเวอร์ยืนไม่ได้นะครับแต่ว่าตัวอื่นนี่ไม่รู้ แต่โอลิเวอร์นี่คือหายหมดแล้วนะครับตอนนี้ ดูเนี่ยยืนไม่ไหวหรอก ดูดิ มีแต่ลูเดียสนะครับยืนไหวแล้วก็ไกลทองอะไรอย่างงี้ลูเดียสนี่ต้องให้พวก damage ไม้ผมจัดการนะครับผมไม่มี damage ไม้4ตัวไหมเหรออะไรเนี่ยเอเลนเอมิเลีย ม็อบ อ๋อแล้วก็อ๋อไม่ได้เอาโอลิเวอร์มานะครับแต่โอลิเวอร์มันก็ไม่มี damage หรอกผมไม่ได้ใส่แบบ damage ให้ ชนะนะครับเกือบนึกว่าจะแพ้ละ โอเค เรียบร้อยครับผม อีก6นาทีไหวอยู่แล้วขึ้นมา2ช่วงนี้นี่จบมา2ทีเหลือเกินนะครับเนี่ยทีมผมมันพัฒนาไง ตกเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรเรา ทำเพื่อไอ้นี่ แจกแต้ม เรามันแบบ ทำบุญ จิตมีกุศลไง พูดเลย เฮ้หาคู่ต่อสู้แบบ พอไหวคนนี้ไม่เล่นธาตุไม้สักอ๋อมี2ตัว แต่ว่ารู้สึกถึงสัญชาตญาณว่าจะแพ้คนนี้ก็คล้ายๆกันนะครับ โคโลโบพวกนี้แบบถ้าเกิด ยื้อไม่ไหวอ่ะมันจะจบบ้านไวมากนะครับ เพราะว่า damage เยอะเกินนะแล้วก็ ไม้2ตัวไม่เอา เดี๋ยวต้องไปไอ้นี่ rank up เดียโบนะครับคลิปที่ลิสที่แล้วไม่ได้ไอ้นี่ฮะไม่ได้ไปสนใจมันมากก็นึกว่า มันจะเก่งระดับ B โอเคเอาทีมนี้แล้วกันนะครับ เล่นธาตุไม้3ตัวนะอย่างนี้แล้วก็ใช้ แจ็คจัดการได้แบบดีมาก นี่โอ้โหเนี่ยดูดูโอ้โห ยืนไม่ไหวเมื่อกี้เห็นไหมตายรัวๆเลยนะครับเนี่ยโดนแจ็คหรือเปล่าก็ไม่รู้ อ้าวสตันเลยเนี่ย โดแจ็คตี นี่เห็นไหมติดมันจะเป็นรูปมีดนะครับบนหัวศัตรูนะ เวลาโดน skill เอา ขี้เกียจพัด คือไม่รู้ดิมัน คือเขาไม่น่าสวนออกมาได้ เราชนะ easy นะครับคนนี้ เราไปรีบไปนะครับไหนแต้มมันถึงไหนละเอาตกเฉยโดนตีแน่เลยเนี่ยเห็นไหม โอ้ PYP boy ไม่เอา โอ้อะไรไม่รู้ ตัวบินเยอะมากเลยแล้วก็มีแต่โคโลโบ น่าลองเหมือนกันนะแต่ว่าเบาล็อกแม็กมันน่ากลัวไปหน่อยมั้ง อยากจะลองดูนะครับ อยากจะรู้ว่ามันจะขนาดไหนกันเชียว เราทำไงดีเอาตัว ตัวไหนออกอันนี้ออกแล้วกันนะครับ สล็อตออกไม่อยากเชื่อ เราต้องใส่ตัวกันบินเป็นนี่2ตัวมันจะได้ช่วยกันนะครับ Let's go โอ้ จำละ combo นี้ ผมจำได้ผมเคยแพ้ ไอ combo ตัวบินพวกนี้เนี่ย คือ ไอ้นี่นะครับ อะไรอะไอ คริสต์มาสบินมันจะทำทรงเป็นแบบบินมากันก่อนใช่ไหมมันจะบินมาตีบ้านก่อนแล้วก็คิดว่าแบบตัวปัญหาจริงๆมันคือ คริสต์มาสบินครับแต่ที่จริงมันคือไอ้นี่ครับอลิสบินตัวนี้คือ ไม่ยอมตายนะอึดมากแล้วก็แบบตีบ้านอย่างแรง นี่เห็นไหม เหลือแต่อลิสบินแล้วนะครับตอนนี้โอ้โหตัวปัญหาเลย เดี๋ยวเราทำไอ้นี่ก่อนเดี๋ยวเราเก็บอมตะไว้ ไอ้นี่นะครับ กันบ้าน โอ้ดูดูดูโอ้โหตีอย่างแรงอะ โอ้ อยากได้นี่มากเลยคนตัดไม้เอาพัดก่อนพัดก่อนโอ้ ตกใจเฮ้ชนะครับ เหลือกี่นาทีอีก3 นาที ขึ้นมา2แล้วเอ้า โอ้โดนตีไม่หยุดเลยเฮ้ย วู้ สวยละ รีบตีกัน ถ้าเกิดผมพลาดครั้งนี้นี่น่าจะ ไม่ต่างอะไรกับการจบเพชรนะครับเพราะว่าเสียไป15 บีแล้วอ่ะตีเลยแล้วกัน สวยแล้วเหลือ3 นาที สกัดกั้น unit บีมาเลยเอ้ยขัดขวางพื้นแร่ อะไรอีกโอลิเวอร์ระดับ เร็วๆไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วจบ มา3เฉย อยู่ๆก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นไงเห็นไหม ชีวิต กดคูณ2เลย เราน่าจะสู้ไหวไหมถ้าไม่ไหวก็โอเคเหมือนกันเพราะว่า คือบางทีเราแพ้เราก็อาจจะตก แบบ อะไรอะตก ไม่ใช่ตกดีขึ้นนะครับมันแรงอัพได้นะครับบางทีถ้าแพ้ แต่ถ้าชนะก็ จะไม่ ก็มีโอกาสขึ้นเหมือนกันแต่ว่าเหมือนสกอร์มันจะสูงเกินนะครับเมื่อกี้ โอ้ย combo อะไรก็ไม่รู้เนี่ยโอ้ยปล่อยตัวไม่ออกเลย แช่ ขอเหอะโอ้โหดูมันอมตะ โอ้ ยับเยินเลยเนี่ย อะลองแพ้ดูดิมันจะขึ้นมาร์ท2ให้ผมไหม เพราะว่ามันไม่มีเวลาแล้วนะครับ โอ้จบมาร์ท3เจริญ อีกเหลืออีก1 นาทีมันก็ไม่ให้นะ ดูดิโอ้โหมันรีบจบไปไหนนะ โอเคก็คลิปนี้ขาดทุนยับนะครับไม่น่าแจกแต้มนายศิลปะเลยโอเค ชีวิตมากเลย โอเคเกียร์ประมาณนี้นะครับเนี่ยโอ้โหเกียร์พระคุมไอริสตอนนี้ไอเกียร์นี้ได้มาจากตอนไปสุ่มเกียร์คริสต์มาสปีที่แล้วนะครับ เอ้ยปีไหนสักปีหนึ่งที่โคโลโบไฟฟอร์สมานะครับผมสุ่มเกียร์คริสต์มาสครบ 3,000 ruby แล้วก็ไปสุ่มการันตีมันจะแบบการันตีมันจะรวมกับของโคโลโบด้วยนะครับก็เลยไปได้มานี่ผ้าคลุมของไอริส ถามว่าได้ใช้ไหมปกติก็ไม่ได้ใช้นะครับเพราะว่ามันไม่มีรถแร่ให้มันก็จะใช้ยากหน่อยคือทีมผมมันต้องการปล่อยตัวไวๆนะไม่ได้ต้องการแบบ ลด cooldown ทักษะหรือลบอัปเกรดธาตุอะไรนะครับ คือมันก็เก่งนะพวกอัปเกรดธาตุแต่ว่าถ้าเกิดไม่มีแร่ไปปล่อยตัวมันจะมีค่าอะไรใช่ไหม ตามนั้นแหละม็อบก็เลยไม่ได้ใช้นะครับเป็นแบบไอ้นี่หมวก ที่เขาแจกฟรีอ่ะอันเนี้ย เนี่ยอันนี้ก็ไม่ได้ใช้เพราะว่ามัน คือถ้าผมใช้อันนี้เนี่ยมันจะ คือ ลดการลดแร่มันจะน้อยลงจาก 37.2 เหลือ 17.8 นะครับ ถ้าตีเป็นกลมๆก็หายไปประมาณ 20% นะครับ ลดแร่หายไป 20% นี่คือ มันไม่น้อยนะ ก็ต้องใช้เป็นรองเท้าปีกเมฆไปก่อนนะครับ จนกว่าจะได้แบบเกียร์ช่องกลางช่องท้ายดีๆมาเสริม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับหวังว่า ทุกคนจะจบลีกที่ตัวเองคาดหวังไว้นะครับ ได้ตั๋วมาถือเป็นการ ปลอบใจหรือเปล่า โอเค บุดด้าไม่น่าเอาละ เอามาก็ไม่มีเกียร์ใส่ให้ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ผมหวังว่า ไม่ใช่หวังเขาเรียกว่าใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ไปนอนแล้ว บ๊ายบาย